กันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับตีบอสบาคุซันประกายแสงนาตีนะครับผมเราอยู่ในดีพิบัติ nobody กับการตีบอสบาคุซันนะครับผมโอ้โหที่หนึ่งมาเลยครับในเซิร์ฟเรานะที่กิวเรานะจีน่าวูนะครับตีไป 70,000 ล้านนะ 72,000 ล้านนะข้ามเซิร์ฟเป็น SR King นะครับ SR King นี่แสนล้านเลยนะโอ้โหไปก๊อปปี้ทีม SR King กันสักหน่อยไหม ไป อยากดูว่าเชิญรับชมครับ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ10ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richman Shop
อ่ะ เดี๋ยวลองดูทีม SR King ดูก่อนนะครับเขาจัดทีมยังไงเนี่ย คออัศวินจักรกลไม่ใช่คอจักรพรรดิเด็กนะครับตัว damage ก็น่าจะเป็นพวกซุยริวอ๋อนี่มีอัศวินจักรกลด้วย damage ได้อยู่นะครับซอมบี้แมนเร่งความเร็วให้คอเกียวมีเกียโรด้วยไม่รู้คอจักรพรรดิเด็กหรือเกียโรน่าจะเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับผมอันสนามที่2นะครับจะเป็นแฟลชประกายแสงทำบทขยี้นะแล้วก็เป็นฟูบุกิจีนอสแล้วก็ราชาทะเลนะคอปูบอมนะครับอันนี้ น่าจะเป็นพวก ที่มันทำระเบิดเรื่อยๆป่ะเผาไหม้ระเบิด เผาไหม้ระเบิดนะ สนามที่3ครับพิกกอตเอาเกนจิไลนิ่งมาแล้วก็คอจีนอสนะครับผมเลเวล10แน่ๆเลย เพิ่ม damage โหเพิ่ม damage ต่อเนื่องอีกนะ อันนี้จะคล้ายๆทีมตีบอสโบลอนนะ แต่ว่าเปลี่ยนจาก ไอ้ตำแหน่งตรงเนี้ย ที่มันเป็นตำแหน่งด็อกเตอร์จีน่าของเราเฮ้ยไม่ใช่สิตำแหน่งอะไรวะ ตำแหน่งไล่ ulti ตำแหน่ง buff ความเร็วตำแหน่ง สักตำแหน่งเนี่ยเป็นไกจิไลนิ่งแทน นะครับจะก๊อปปี้ทีมดีไหมมันดูกัน ปึ๊บเรากดกลับได้ อันนี้ทีมหนึ่งเราจีนออันนี้ทีมงานจัดไว้ให้นะมีโกเลบาด้วยเหรอน้ำเขียวเหนียวหนืด นะครับนี่ซูเปอร์อร่อยราชาโอ้นี่ยังเรายังไม่ใช่ ทีมหลักนะเนี่ยทีมหลักของเราอยู่นี้อ๋อเป็นแฟลชประกายแสง ทีนี้ก็คือถ้าจะให้แฟลชประกายแสงแบกก็คือต้องไปที่อื่นละ แต่เราก๊อปปี้ได้อยู่นะเพราะว่าพิกก๊อตเรายังไม่ได้ลงในนี้นะครับ พิกก๊อตเรายังไม่ลงในนี้ เอาพิกก๊อตมาแทนยุงนะครับ แล้วก็ที่เหลือเหมือนเดิม อาจจะต้องเป็น คอด็อกเตอร์จีนัสไอ้ไม่ใช่คอจีนอสว่าไงวะขอดูหน่อย ถ้าคอจีนอสเราจะสามารถทำไอ้นี่ได้ป่ะเราจะทำ damage ได้แรงขึ้นนะ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยจีนอส ยาวเลย หรือว่าข้ามไปแล้ววะ นี่ ไหนดูซิ จีนอสโอเค damage ต่อเนื่องมอบ 100% อย่างถาวรนะ นี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนั้นเป็นเกนจิ Lightning นะครับโอเค นี่คือตีบอสหลักนะทีมที่2ก็จะยัดไปเลย ก็จะยัดไปด้วยแฟลชประกายแสงนะโกลิบาสเมลสกาดอาจจะไม่เอานะ เดี๋ยวลองจัดแบบ SR King SR King น่าจะต่างชาตินะครับ SR King น่าจะต่างชาติ มีแฟลชประกายแสงมีราชาทะเลลึก มียุง มีฟูบุกิ แล้วก็ตัวอะไรอีกนะ มีซุยริวอยู่อันแรกอะทงทงอีคิยงอะ มีซุยริวอยู่อันแรก เรากดกลับไปดูได้นี่เป็นไงสุดยอดป่ะ ก๊อปมาเลยดีกว่านะครับผมขี้เกียจคิด อัศวินจักรกลซอมบี้แมนเกียโร เกวินจักรพรรดิเด็กซุยริวแต่ไม่รู้ใช้คออะไรวะ แล้วก็ลืมแล้วใช้ตัวอะไรบ้างวะอัศวิน เด็ก โอเค ซอมบี้ เกรวิน มาก๊อปปี้มาเลยแต่ว่าของอุปกรณ์เราไม่เหมือนกันนะ ไอตัวนี้ตรงนี้คืออะไรวะ เชี่ยจำไม่ได้ เกโรอ๋อ Gyoro Gyoro โอเคเกโรอยู่ทีม2อ่ะคอที่ใช้น่าจะเป็นคอ คอเกโรไม่ครบเป็นคอจักรพรรดิเด็ก คอจักรพรรดิเด็กเลเวล3โอเคทีมที่2ทีมที่2ทีมที่2มา ทีมที่2เป็นราชาลึกของคอปู่บอมนะ G4 Genos G4 Genos G4 Genos อยู่ไหนวะ G4 เอ๊ะ G4 Genos ซุยริว แล้วก็ อยู่ไหนวะ คอปู่บอมคอปู่บอม เพิ่ม damage ต่อเนื่องได้นะ โอเค เดี๋ยวนะไม่ครบคอ ขาดอะไรวะ ทีมหนึ่งครับพี่ เฮ้ยเมื่อกี้เราจัดผิดเหรอเออว่ะเชี่ยขอโทษแป๊บนึง ก็ว่าอยู่ทำไมมันเป็นทีมแรกวะขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เกรวินใช่ไหม ขอโทษ เกียโร แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็น เชื่อตัวอะไรวะ ลืมง่ายจังวะ จักรพรรดิเด็กถูกแล้ว หาไม่เจอโอเคอยู่นี่ คอจักรพรรดิเด็กโอเค ทีม2ตะกี้นี้เอาใหม่ <laughs> โอ้ยอ่ะเดี๋ยวนะ โอเค อยู่ไหนเนี่ย เราหาคอปู่บอมไม่เจอแล้ว เอ้า เชี่ยหาไม่เจอเฉย เดี๋ยวนะมันไม่ใช่ปู่บอมอันนี้นี่มันปู่บอมคอปู่บอมนี่ใช่ป่ะ ราชาลึกแฟลชประกายแสงฟุบุกิ G4 เจนอส G4 เจนอส เจนอสอยู่ไหนอ่ะ ร้อนแล้วร้อนแล้ว เอาเป็นว่าหาคอปูบอมให้เจอกัน หรือว่าข้ามมาแล้ววะ ชิปแล้ว โอ้หาไม่เจอ นี่ไงปูบอม การ์ตูนนอนครับพี่ อ่ะแล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นจีนโอเคเจอแล้ว โอเคทีมนี้ คอที่ใช้ไม่มี damage ต่อเนื่องว่ะ ต้องใช้นี้ไปก่อนนะครับโอเคก๊อปปี้ทีมมาแล้วเรียบร้อย ตามนี้ สู่สำเร็จ เอาไป ลุยกัน แค่จัดทีมก็เสียเวลาแล้ว <laughs> อันนี้คือทีมแรกนะ ดูว่าทำ damage เท่าไหร่ ฟาดข้างหน้าหายหมดโอเคซอมบี้แมนเปิดได้ดีครับ ฟาดมาลด damage ข้างหน้าแต่พวกนี้ไม่ใช่ตัว damage ตัว damage คือพวกข้างๆเนาะ อันนี้จะอัศวินจักรกลก็น่าจะเก่งสุดนะตรงนี้103ล้านไปปาดเข้าไปจังหวะนี้เปิดเข้าไปเป็น454ล้านนะ เดี๋ยวรอ damage ภายในจากจงจงอีคิยง เพิ่มมา โอเคติดทั้งจงจงอีคิยง ติด damage ภายในครับ กระดูกหักสีทองจงจงอีคิยง จงจงอีคิยง โอเครอบแรกไปพันล้านนะครับ สนามแรงบิดโอเคพันล้านนะ พันล้านพันล้าน แล้วกดข้ามนี่มันจะข้ามหมดเลยปะวะ หรือเราต้องรอดูให้จบ คิดว่าไง รอบสองก็ถูกแล้วรอดูจนจบก็ได้ เดี๋ยวกดข้ามเดี๋ยวแม่ง ที่เราทำมาคือหายหมดเลยนะ ก็คือไปเห็น damage รวมเลย ขึ้น super telekinetic ตื่นดืดมา กดข้ามมันข้ามหมดเลยนะครับพี่เราดูไงเราดูเพราะมันแค่2 turn เอง เราดูไป แต่ตานี้แบบ 2,000 ล้านละ สนามแรงบิดไป แล้วก็จงเฮี้ยง
どんどん行くよ。
ได้ประมาณ 2,000 ล้านนะ
どんどん行くよ。どんどん行くよ。どんどん行くよ。
กดข้ามไปแล้วครับพี่ผมเขียนผิดเมื่อกี้ อะไรวะ บึ้มมา โอเค จบ turn แรก275มาตาที่2 2,700ป่ายระเบิดหมดเลยแล้วก็แฟลชประกายแสงทำบทขยี้ ก๊อปปี้ทีมเอซ่าคิงแบบหน้าด้านๆมาฟาดมา แฟลชประกายแสง โฉมตีคลื่นแสง ระเบิดเพี้ย โอ้มีตัวเยอะมันได้เปรียบจริงๆนะเรามีทุกตัวเลยนะครับพูดถึงอะเรามีทุกตัวเลยนะ นี่แน่ ไม่ใช้ลูกไฟด้วยโจมตีธรรมดาไหมวะ ใครไปตั้งไว้วะเนี่ย ทำไมเป็นโจมตีธรรมดาเรียบร้อย โอ้โหเมื่อกี้นี้ G4 ตีธรรมดาเฉย โอเคลูกไฟไม่พอใช้เหรอวะ จิ้มปู่บอมเนี่ยต้องเอาอันตีออก มา อันนี้ลูกไฟพอละสำหรับทุกคน ไป สำนานบุคยี นี่ 4,000 ล้านนะ อุ้ย เอซ่าคิงทำไปเท่าไหร่นะ10,000 ล้านใช่ไหม10,000 ล้านใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันของเราทำได้เท่าไหร่แต่บางตัวของเราไม่ได้ใส่ของนะอันนี้ status พื้นฐานล้วนๆนะครับบางตัวเราไม่ได้ใส่ของนะ แล้วข้อปู่บอมเราก็ไม่มี damage เพิ่ม damage ต่อเนื่องด้วย500 ล้านละให้ 5,000 ล้านละ จิโกโยจิครับ ผมไม่ได้ดู One Punch Man ตั้งแต่สมัยกายหงิดนี่มันอะไรกันครับเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย damage 5,000 ล้านนี่มันโคตรเวอร์ ไปตีบอสโบลอสเดี๋ยวดูคลิปที่แล้วป่ะ เกือบ 300,000 ล้านนะ <laughs> damage โคตรเวอร์ damage เกือบ300,000 ล้านต้องมาแล้วไหม มาแน่นอนบอกเลยมาแน่นอน จบสนาม2ครับต่อมาสนาม3บทขยี้ไม่ขึ้นเลยพี่โคตรแย่อาเกนจิตีธรรมดาดีมาก มาระเบิดไปก่อนเลยไหมบรึบโอเค ฟาดมาเฮ้ยมันลดพลังโจมตีป่ะเนี่ยเอาแต่เรามีต้านสถานะ ใช่ไหมเราต้านสถานะอยู่ ปึ๊บไป ติดเผาไหม้ เพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาเฮ้ยเนี่ยเราโดนลดพลังโจมตีเนี่ยพิกก็ต้องไปยืนตรงจุดอื่นนะเนี่ยไอ้บาคุซันมันมีลด damage อะ บาคุซันมันมีลดมันมีหักปากกาเซียนอะ มันมีหักปากกาเซียนอะทุกคน เนี่ยมันมีหักปากกาเซียนอะพลังโจมตีลดลงอะเราต้องเปลี่ยนที่ถึงจะได้เยอะกว่านี้นะ มันมีหักปากกาเซียนทุกคน เราต้องเปลี่ยนที่แบบเอาจีนอสกับ ต้องเอาจีนอสกับคิงมายืนแถวกลาง ต้องเอาจีนอสกับคิงมายืนแถวกลางเอาราชาลึกกับพิกอตไปยืนแถวบนอย่างเงี้ยจะได้ ID ผมเพิ่งพลังเท่ากับพี่กายเมื่อ4 กว่าปีที่แล้วโอเค <laughs> โอเคสุดยอดแล้ว มาเฮ้ย 7,000 ล้านแล้วว่ะอันนี้ที่8 turn เลยเหรอ โอ้โหหมื่นล้านมาแล้วเนี่ย 9,000 ล้านแล้วนะ 9,000 ล้านแล้วนะ โอ้ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนเอาไปไว้แถวบนนี่โดน ชนะเนี่ย ยิ่งกว่าหมื่นล้านอีก นี่กว่าหมื่นล้านอีก โอ้โห นี่ย่ำกำหม่อมไป ตอนนี้หมื่นล้านละระเบิดเพี้ยจังหวะเนี้ย เดี๋ยวระเบิดเพี้ยจังหวะนี้ก็หมื่นล้านละ แซงแล้วครับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ อันดับหนึ่งของทั้งหมดทั้งมวลโดยการกอบ XR King ครับขอบคุณเครดิตครับ ลงให้เครดิต SR King ครับจังหวะนี้ นี่ไงบอกเลยเดี๋ยวรอดูระเบิดเลยครับแล้วก็ ultimate ที่แท้จริงมาแต่ว่า ไม่มีลูกไฟใช้ขอบคุณมาก โอเคหมื่นล้านแล้ว แล้วเรากดข้ามได้เลยนี่ อ่ะกดข้าม damage ออกมาเป็น เปิ้ล เปิ้ล เปิ้ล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  จะโวยวายทำไม เอาค้างโอ้8 รอบนี่มันยาวนาน โป้ไปอันดับหนึ่งของเซิร์ฟมาละ บอสยังไม่ตายเหรอเนี่ย ฮึบ อะไรวะเนี่ย อันนี้คือ97,000ใช่ป่ะไอ้ซาคิงทำให้แสนล้านเปล่าวะ เดี๋ยวเราต้องไปสลับที่ ใช่ไหม ใช่เดี๋ยวโหหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนแสนสาม เอซาคิงทำได้แค่แสนเดียว130,000ถ้าเราสลับที่ไม่โดนลดพลังโจมตีตรงนั้นเราขึ้นไปข้างบน เราแบบ200,000 ล้านเหรอวะ200,000 ล้านต้องมาแล้วไหม200,000 ล้านต้องมาแล้วไหมเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด โอ้โหและนี่ครับคือการตีบอสบาคุซันนะครับกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากเห็นว่าสลับที่เป็นยังไงก็มากดไลค์ถึง200อีกเหมือนเดิม ไป กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีครับ